ในเรื่องนี้ครูปรีดาหยิบยกเอาเรื่อง บุหรี่ไฟฟ้าที่เด็กๆหาได้ง่ายเกินไป หลายคนที่อยู่กับเด็กๆก็จะเข้าใจว่า พอเด็กออกจากบ้านเด็กเขาจะอยู่กับเพื่อนเพื่อนชวนทำอะไรก็ทำอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะฉะนั้น toxic friend ก็คือการที่มีเพื่อนที่ชักชวนไปในทางที่นอกลู่นอกทางในทางที่อันตรายครูปรีดาก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมามาเป็นตัวตั้งในการแต่งนิทานนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญที่ครูปรีดาหยิบยกขึ้นมา ในเรื่องชัยชนะของแมวน้อยนะครับ สวัสดีครับ ครูปรีดาปัญญาจันทร์นะครับ ครูปรีดาได้รับโจทย์มาว่า จะทำนิทานเพื่อให้เด็กๆไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องชัยชนะของแมวน้อยก็เป็นเรื่องบรรยากาศในโรงเรียนนะครับเป็นบรรยากาศในโรงเรียนที่ มีเพื่อนทั้งกลุ่มที่คิดไปอีกทางหนึ่งคิดที่นอกนอกลู่นอกทางนอกกรอบแล้วก็อีกกลุ่มที่ตั้งอกตั้งใจอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบก็ถึงคิดสร้างสรรค์อยู่ในกรอบได้นะครับมีระเบียบวินัยได้ครูปรีดาก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ ครูปรีดาใช้ตัวละครเป็นสัตว์เพราะว่าจะให้เด็กๆเห็นหลากหลายและเด็กสนใจคือสัตว์เนี้ยจะแสดงอะไรได้เหนือจริงนะครับหรือสัตว์ที่แสดงท่าทางแบบคนได้เนี่ยเป็นตัวละครที่พิเศษเด็กก็จะสนใจเป็นพิเศษนะครับมันก็จะมี ตัวละครที่เป็นสัตว์หลายหลายชนิดที่แสดงบุคลิกลักษณะเช่นหมาจิ้งจอกแสดงลักษณะแบบหนึ่งนิสัยแบบหนึ่งลิงแสดงแบบหนึ่งแมวแบบหนึ่งนะครับครูปรีดาก็หยิบประเด็นนี้มาก็เลยกลายเป็นโรงเรียนของสัตว์เพื่อนๆก็เป็นเพื่อนสัตว์หมดเลยนะครับตัวละครก็เป็นสัตว์ทั้งหมดเลยนะครับ ชัยชนะของแมวน้อย เรื่องและภาพ ปรีดาปัญญาจันทร์ คนที่เขียนคำเรียบเรียงให้คือระพีพันธ์พัฒนาเวชหรือพี่แต้วนะครับ แมวน้อยนั่งหน้าชั้นขยันถามขยันตอบ หมูป่าหมาจิ้งจอกลิงจ๋อไม่ชอบแมวน้อยนักกีฬาเคยวิ่งนำหน้าคว้าเหรียญทองเจ้าตัวร้ายไม่เล่นกีฬาแถมชอบมาคอยรังควาน ชอบรวมกลุ่มรวมตัว คอยระราน เก่งนักเหรอ แบบนี้ต้องจัดการหมาจิ้งจอกวางแผนแล้วรีบรีบไปดักหน้า ลองไหมลองไหม กลิ่นอันหอมหวาน แมวน้อยลังเลและคิดอยู่นาน แมวน้อยห้ามใจไม่ทำผิดครั้งใหญ่ เพื่อนๆห่วงใย เฝ้าเอาใจช่วยแมวน้อย แมวน้อยครุ่นคิด ทำอย่างไรให้เพื่อนเลิกยุ่งกับบุหรี่ไฟฟ้าถึงวันแข่งขันแมวน้อยก็ไม่มา กระต่ายน้อยวิ่งเร็วที่สุดแต่กลับสะดุด จึงต้องหยุด เพราะบาดเจ็บ ทำอย่างไรดีทีมเราขาดนักวิ่ง หนูน้อยรีบรุดไปตามเพื่อนตัวเก่ง แมวน้อยแมวน้อยเร็วหน่อยกระต่ายบาดเจ็บ แมวน้อยสวมหัวใจนักกีฬารีบมาลงสนามแล้วออกวิ่งสุดกำลัง และได้ขึ้นแท่นเหรียญทองด้วยกันส่วนเจ้าเสือลิงจ๋อนั่งแถวหน้าส่งเสียงเชียร์ดังกว่าใครๆ ทุกตัวชูเหรียญแห่งชัยทุกตัวต่างภาคภูมิใจเหรียญทองเท่กว่าห้อยทอยพอดเป็นไหนๆในเรื่องนี้ครูปรีดาหยิบยกเอากิจกรรมกีฬาขึ้นมาเพื่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเด็กที่เล่นกีฬา จะมีร่างกายแข็งแรงนะครับส่วนเด็กที่ไม่เล่นกีฬาแล้วไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือไปทำอย่างอื่น ร่างกายก็จะไม่แข็งแรงตัวนี้จะทำให้เด็กๆที่อ่านเจได้ชัดเลยว่า นอกจากเราไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเราต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงด้วยครับ